วันนี้เรามารับงาน 5 ไร่นะครับ นาเลาะห้วย ดูดิ ดูดิ เนี่ย ดูข้าวไม่ได้นะครับ แถวนี้ไม่ได้ข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูดงกัน เดินดูดงเลาะห้วยกัน เป็นจะได้ดงนี่คือ ต้นไม้หลายอยู่ ฮอยสัญจรเนาะ ฮอยรถอีแต๊กครับ ฮอยรถอีแต๊ก ฮอยซาเล้ง มาตามดงตามป่า มาเบิ่งเผื่อมีเห็ดมีหยัง นี่ต้นคันจ้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นคันจ้อง อันนี้คือต้นต้องแลง เอ้ย ต้นคันจ้องครับ ต้นคันจ้อง นี่คือต้นคันจ้อง แถวบ้านผมเรียกต้นคันจ้องนะครับ มันจะมีลูกเขียวๆ เล็กๆ ลูกเขียวๆ เล็กๆ กินแล้วฝาดๆ นะครับ เบิ่ง อุ้ย เบิ่ง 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 ร่มรื่นดีจังครับ ธรรมชาติบ้านนาบ้านทุ่ง นี่แหละครับ ลมเย็นสบายครับ เวลานี้เขาก็มาหาปลาเด้ หาปลา ปลาหลายเด้อแถวนี้ เพราะมันอยู่ใต้ฮ่มไม้เนาะ กางมองแล้วก็ไล่ กางมองแล้วก็ไล่นี่นะ มาปีนเถาวัลย์ ปีนเครือ เล่นน้ำ โตนน้ำ โตมเตม โตมเตม ม่วนครับ สมัยน้อยๆ เด้ บ่แม่นตอนนี้ ตอนนี้บ่กล้าดอก ย้าน เครือผิวพรวน เครือผิวพรวนอยู่แถวนี้แหละ สูง ผีพรวนหรือผิวพรวนนะครับ ธรรมชาติแถวนาแถวบ้านนะครับ นาดงก็สิบ่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ดอกครับ 5 ไร่ก็สิได้ประมาณ 2 อุ้มครึ่งประมาณนี้แหละ เพราะว่าข้าวมันสูญเสียหลายนะครับ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นงามๆ เด้ ต้นไม้มีแต่ต้นงามๆ ครับ โอ้ รถมาถ่ายข้าวแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่ง รถมาถ่ายข้าวแล้ว เดี๋ยวจะไปดูนะครับ